ก่อนที่จะพบนักร้องคนต่อไปอยากถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวของเราทำอะไรกันบ้าง
น่าจะร้องเพลงครับส่วนใหญ่จะแบบ
ไปรับงาน
เป็นเทศกาลที่แบบรับงานครับ
หนูเปิดร้านดอกไม้ค่ะช่วงวันวาเลนไทน์คือแบบช่วงพีคที่สุดของปีค่ะนั่งจัดดอกไม้ไม่ได้สักช่อไม่ได้สักช่อเลยค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ใช่เหรอเห็นมีเด็กส่งมาให้ไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าอ่าอ๋อไม่มีค่ะ
นี่นี่เขาเสน่ห์แรงมากนะครับไม่ใช่เด็กไทยอย่างเดียวนะครับมีต่างชาติมาจีบด้วย
ชาวอะไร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 
เกาหลีเกาหลี
นานแล้วนานแล้วค่ะ นี่ก็ต่างชาตินี่คนเนี้ย ชาตินี้กับชาติหน้า
โอ้ พูดแล้วน้ำตาจะไหลเลยค่ะเป็นเป็นสิบสี่ที่อยู่กรุงเทพทำงานค่ะ
ทำงาน
ได้ดอกไม้แต่ว่าไม่ได้เจอ ข้ามไปเลยดีกว่าค่ะพ่อ
คืออย่างนี้พ่อเดี๋ยวหนูพูดเองนี่ไม่พูดหนูพูดเองค่ะ
ไม่เป็นไร
คืออย่างนี้เขาเนี่ยนะคะทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้เจอแฟนปุ๊บค่ะวันที่สิบห้าเลยเลิกเลยค่ะ
ก็เวอร์ไป
เขาเลิกกันหลังจากนั้นค่ะ
อะไรอะไร
เราไปรู้เรื่องอะไรเขา
แอร์ไม่รู้ข้ามไปพี่ดาวเลยได้ไหมคะ
ได้ได้อ่ะพี่ดาวล่ะ
กินข้าวหมกครับ
กินข้าวหมกไก่หมกไก่หรือหมกแพะครับ
อ่าหมกไก่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปไปงานข้าวหมกไง
แล้วแล้วพี่ได้ให้ของขวัญอะไรวันให้แฟนไหม
ก็
วัน
พอมันบอกกินข้าวหมกเราก็ต้องข้ามมานี่แล้ว
พี่โน่ที่หลังนะพอตอบปุ๊บพี่ข้ามมานี่เลย
ข้ามเลยนะข้ามเลยนะข้ามเลยครับ
ข้าวหมก
ไม่ทำอะไรครับ
เออเอชยาล่ะ
ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์จำได้เลยเล่นลิเกครับมอบความรักให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์วันนั้นไปไกลมาก
ไม่แฟนคุณไปหรือเปล่าพี่นาง
ไปด้วยครับไปด้วยกัน
แล้วแล้วจัดที่สุรินทร์เลยไหม
จัดเลยครับจัดเลยครับที่สุรินทร์ครับ แล้วสิบสี่กุมภาคุณจัดไหม
หนูต่างคนต่างไปทำงานใช่ไหมแต่ว่าผัวกลับบ้านก่อนพอหนูกลับมาปุ๊บเปิดห้องนอนไปเจอดอกไม้ชอบไปเลยแล้วก็สตางค์เงินวางเป็นปึกอยู่บนที่นอนกรีด ดอกไม้ไม่เท่าไหร่แต่ชอบไอ้สตางค์กรีด
ของลุงสามสิบกว่าปีแล้วลืมเรื่องวาเลนไทน์ไปหมดแล้วพอถึงวาเลนไทน์ก็ไม่ได้นึกถึงว่าอ้าวนี่วันวาเลนไทน์เหรอหรือว่าข้ามไปเลยมาสองวันอ่าเมื่อวานวาเลนไทน์อะไรไม่ได้รู้สึกมาสามสิบ
เอางั้นถ้าเกิดแต่ตอนที่รักกันแรกๆล่ะก็ต้องมี
อ่าเคยพาไปไปอยู่ในใต้แสงเทียนแล้วก็
อ่ะดินไปดินเหนียวกัน
ดินเนอร์ ดินเนอร์
ดินเนอร์กับ
กึ่มกึ่ม
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็มันก็กึ่มแล้วก็กึ่มแล้วก็จากข้างบน เท่านั้นเองแต่ว่ามันสามสิบปีแล้ว หลังนี้ไม่มีแล้วตอนหลังไม่มีแล้ว
เอาละครับมาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปที่ผมถามเนี่ยเพราะเธอมีความทรงจำเกี่ยวกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ของปีที่แล้วมาเล่าให้พวกเราฟังเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาพบกับคุณไอเดียครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุกดาภูพานะคะ ชื่อเล่นชื่อไอเดียค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ตอนนี้รับงานร้องเพลงทั่วไปค่ะ นักร้องอิสระค่ะ
เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับ สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมานะครับปีที่แล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
วันวาเลนไทน์ทุกๆปีนะคะ แฟนเขาจะมีเซอร์ไพรส์ทุกปีให้หนู แต่เขาไม่ได้แบบเขาก็แอบไปซื้อดอกไม้ตุ๊กตาบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ให้กับตัวตรงๆเลย คือแอบมาวางไว้โต๊ะกับข้าวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของทุกๆปีคือเราก็จะมีความสุขกัน ต่างจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วตรงกับวันตรุษจีนใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ที่บ้านเราก็จะเตรียมของไหว้กันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้าช่วงเช้าหนูก็แอบไปซื้อดอกไม้จะทำเซอร์ไพรส์เขา
อืม
แอบไปซื้อแต่ยังไม่ได้ให้นะคะ แล้วก็มาปลุกเขาเตรียมจะไปตลาดไปซื้อ
อืม
ของไหว้
ของไหว้ใช่ค่ะ
ของไหว้ด้วยเออ
พอไปกันปุ๊บก็จะเป็นเดียเป็นคนขับรถ พี่สาวของแฟนนั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็ แฟนเดียนั่งข้างหลัง แล้วก็ลูกชาย คนเล็กคนหนึ่งค่ะ ก็ไปกันปุ๊บขับไปก็คุยกันคุยกันแฟนหนูก็เหมือนแบบหลับในรถนะคะเหมือนงีบหลับในรถไปก็
ปกติ
มีเสียงแบบอืมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบคนจะขาดใจตาย
เดี๋ยวก่อน คืออะไรยังไง
เหมือนแน่นหน้าอก
เราได้ยินเราได้ยินว่า
ใช่ใช่แล้วก็มองกระจกหลังเอ้เล่นกับลูกเหรอเล่นแบบเอ้ยผีหลอกเขาชอบเล่นกับลูกเขาอะไรเงี้ยเล่นกับลูกเหรอหนูก็เรียกป้าป้าป้าหนูก็เลยจอดรถตรงนั้นเลย
เออ ผิดสังเกต
ใช่มันไม่ใช่แล้วประจวบเหมาะกับที่รถฉุกเฉินนะคะวิ่งผ่านเข้ามาแล้ววันนั้นรถติดมากรถเขาก็จอดลงมาช่วยก็ปั๊มปั๊มปั๊มชีพจรก็เต้น
จากปกตินั่งรถกันมาปกติเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ พอปั๊มก็ขึ้นมาปุ๊บก็เสร็จเสร็จขึ้นรถหนูเดียก็ทิ้งทิ้งรถเลยทิ้งรถหนูก็ไว้กลางถนนแล้วก็ไปกับเขาไปปั๊มต่อที่โรงพยาบาล พอถึงโรงพยาบาลเขาก็อยู่ในห้องฉุกเฉินสักสักพักใหญ่อะค่ะ ก็ บอกก็ออกมาบอกว่า แฟนเสียชีวิตแล้วนะ
เรื่องที่มันน่าเศร้ากว่านั้นจริงๆก็คือตอนเช้าที่แอบไปซื้อดอกไม้
แต่เดียก็ยังยังไม่ได้ให้เขา แต่เอาไปให้ที่วัดแทน ทุกวันนี้เดียก็ยังแบบ ทำใจไม่ได้อะ
เป็นอะไรฮะสรุปว่าเป็นอะไร
เป็นหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ
แล้วเรื่องมาเกิดในวันวาเลนไทน์ซะด้วยไง
อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะเขาถึงบอกว่ารักกันให้รักกันทุกวันนิดเดียวเท่านั้นมันก็ไปกันได้มันอยากพูดอะไรพูดกันอยาก บอกรักกันก็ได้บอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้ามีความรักดีๆมีครอบครัวที่ดีก็อยากแบบ พยายามทำให้มันมีความสุขขึ้นๆยิ่งๆขึ้นไปอย่าแบบ อย่ารออยากให้อะไรให้
แต่ว่าเรื่องของเดียเนี่ยก็สอนได้หลายเรื่องเลยเนาะหนึ่งคนเราต้องดูแลสุขภาพเนาะพี่โน่เนาะ
ใช่ค่ะสุขภาพ
เพราะว่าพี่พิตั๊กก็เห็นคนเป็นไอ้ตรงนี้กันเยอะเหมือนกันนะหัวใจวายแบบเฉียบพลันเนี่ย
เอาหน้าชีวิตทุกอย่างก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่อีกเหมือนกันก็เริ่มต้นสู้ๆต่อไปนะคะนะน้องเดียสู้ๆต่อไปอย่าไปท้อแท้นะมีหน้าที่ที่เราต้องทำอีกเยอะแยะลูกเราก็ยังอยู่เอาเป็นว่าวันนี้พี่ให้ไว้ก่อน ห้าพัน แต่เดียต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้ เอ้ามาวงล้อแจ้งเกิดมาครับ พร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ ของแข็งของแข็งจะเปลี่ยนไหมเจอพี่มิ้น
ไม่เปลี่ยนค่ะ
สู้นะ
สู้ตาย
สู้ตายเลยนะครับวันนี้หนูเดียจะร้องเพลงอะไรคะ
เจ้าชายของชีวิตค่ะ
ตั้งใจเลยป่ะเนี่ย
ตั้งใจค่ะ
อ้าวแล้วน้องมิ้นล่ะคะ
มิ้นจะร้องไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ค่ะ
มาฟังไอเดียก่อนกับเจ้าชายของชีวิตครับ
จริงจังแค่ไหน จริงใจมากพ หรือเปล่าที่จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สาวดินดินคนนี้ แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือหนึ่งเดียวที่มี ลองปรึกษาหัวใจอีกที พร้อมจะหยุดตรงนี้ หรือยัง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่าหลอกให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้างอย่าคบเพื่อรอวันทิ้ง ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็ พอ อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่าหลอกให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าคบเพื่อรอวันทิ้ง ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็ พอ ถึงแม้ไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย ก็อยากให้เธอ เป็นเจ้าชายของชีวิต จริง ขอบคุณค่ะ
เลือกเพลงเข้าทางพอดีเลย
จริงๆมัน จริง
แม้แต่เสียงไอเดียใครฟังก็หลงอ่ะ
ใช่
โหเสียงโคตรเพราะเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเนาะ
เป็นนักร้องร้องเป็นด้วยไงครับรู้จักใช้เสียงหนักเสียงเบาอะไรเงี้ยแล้วเสียงมันมีมิติด้วยอ่ะฟังแล้วมันเลยมันได้อารมณ์มากๆเลยในวันนี้
ใช่อารมณ์เพลงโคตรดีเลยอ่ะแล้วก็พวกเราอ่ะอยากเป็นกำลังใจให้ไอเดียนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
มันผ่านไปแล้วเนาะผ่านไปแล้วก็ต้องทิ้งเอาไว้แล้วเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้การร้องเพลงไม่ติอะไรสักนิดเลยอ่ะ
ต้องมาลุ้นต่อว่าวันนี้มิ้นจะทำได้ดีขนาดไหนกับไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ครับ